สวัสดีครับวันนี้เราอยู่กับช่องหมามานิวตันและวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox map ฟันดาบไม่รู้ map อะไรไม่อ่านชื่อด้วย แล้วก็หา map มาเองนี่แหละ โอ้ย ตอนแรกเข้ามาแล้วภาพมันไม่ชัดก็เลยเอาเข้ามา
ภาพมันเบลอ
มันเดินหรือเปล่า
เบลอ
เราไปวนกิจกรรม ดูกิจกรรมกันดีกว่า เฮ้ยตัวอะไรวะ ตัวอะไรวะดิ ตัวอะไรวะดิว้าย ทำอะไรวะดิ What the fuck
อืม
อู้สัตว์อะไร อ๋อ แล้วอันแรกอะ ตัวแรกอะ หุยโจ หุกะหุเมะจะเอะปะ
อืม
หุโจหุโฮโฮโฮ วันทักทีนึงก็ยังดี มาเก็บคอยนะครับ นี่ครับ เป็นเอฟเฟกต์
อืม
โอ้ยใจเกิดเฮ้ยผิดด้าน
อืม ดมตูดไทเกอร์ เออตูดเหม็นมาล้างตูดลงปะเนี่ย
มันไม่ได้ล้างสักวันเลย
อืม
ไม่ได้จับมาล้างตูเลยมันเพิ่งขี้มาเนี่ย
หนูทำอะไรอ่ะ ไอ
ยังสู้เลย
เก็บแรงเหรอ
ดูเอามาดูดิ เบ้าไปแล้วจู้
ชนะปะจ๊ะ ชนะเปล่า
มันกระโดดน้ำอ่ะ
อืม
กระโดดน้ำ บอกว่า พอให้ผมไปตายเถอะ
อืม
แล้วก็ไปเลยจู้ แล้วก็ไปเลย แล้วนั่งฝ่ายกัน ก็ดูมัน รับไปแล้ว รับไปหมดแล้ว ไม่รู้อะไร แล้ว ก่อนที่เราจะไป เต้นไปสักพัก จะ3,000แล้ว มา
อืม
แต่ตอนนี้เราฟังเต้นเหรอ
อืม
บึ้งดึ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 ง
มีการเต้นรอด้วย
ดึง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 เรา3,000ดึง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  ดึงดึงดึง3,000 ดึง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  ดึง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  โอ้พระเจ้า โอ้พระเจ้าช่วย ความเกิด เต้นดีดีดึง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  อะไร ไรนี่ มาดูเสียงนะ
อืม อืม
เอาแคช มา งา พริก สัตว์เลี้ยงเหรออู้ เอาจะไปโอ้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 ชอบกับ ใจกูบอลเลยอะ แล้วก็จะไปสู้ก่อน โห เด็กขึ้นมาเร็วมาก มาดิ มาดิไอ้เจ้าตัว ไอ้เจ้าขี้ฟ้า วู้ปิ้วไปเลยจู แล้วเราไอ้ตัวแรก เป็นยังไงอะ สบายดีไปตัวแรกสบายดีไหมสบายดีดีในฝนสบายอะ โอ้ยไปเลยจู ฉันรู้สึกดีขึ้น เมื่อนายโดนฟันเหรอ ใช่ มีคน มาขี่แพ้รอนแล้วกัน นี่เกี่ยวกับไอ้แพ้มันร้อนอย่างนี้วะ มา
อืม
ไอ้ไทเกอร์จมไอ้นี่หมาไปแหละ นี่ เอ้ยแพ้ พวนตูดเลยพวนตูด ไอ้เจ้าสบาพัน ไอ้ซะ ไอ้ซะ ว้า บ๊ายบายบ๊ายบาย บ๊ายบาย จุ๊บ ไม่เจอเราคูณสองอย่างไง ก็จะคูณสองปกติ
อืมอืม
มามาดาวน่ารักไหม
น่ารัก
แล้วก็ไอพี
แล้วหนูฟันแล้วหนูได้อะไร
ก็หนุนด้วยสติงขึ้นไง จะได้ไปอัพสติง มาเด้ ไปดูก่อน เดี๋ยวเราก่อน มามาดูดาบหนูดิ
โอ้ยดาบเท่จัง
ดาบสวย เว้ย ฮูปาฮูกาเฮนาฮูไม่ดึกปะติงติง ขอเต้นรอแล้วกันทุกคน เด้ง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 กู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 
อืม เล่นบอลเหรอ
เด้ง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 
อืม
ฮะ